ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ วันพระ หรือวันสำคัญทางศาสนา ชาวล้านนาจะมีพิธีตานขันข้าว หรือทานขันข้าว ซึ่งหมายถึงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเจ้ากรรมนายเวร บางคนอาจจะทำบุญให้ตนเอง เพื่อเป็นการสะสมบุญในชาติหน้า สิ่งของในขันข้าวที่นำมาถวายพระสงฆ์จะประกอบด้วย อาหารคาวหวาน ดอกไม้ธูปเทียน มีการบอกชื่อของพ่อแม่ ญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้พระสงฆ์อ่าน เพื่อให้ผลบุญนั้นไปถึงยังคนที่เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ช่วยให้วิญญาณของผู้ตายมีอาหารกิน และมีสิ่งของเครื่องใช้ไม่อดอยาก ประเพณีตานขันข้าว นับเป็นประเพณีสำคัญของล้านนา ที่สะท้อนถึงความกตัญญูกตเวที ที่ลูกหลานมีต่อบรรพบุรุษ และยังเป็นการอนุรักษ์จารีตประเพณีอันดีงาม สนับสนุนรายการโดย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม